สวัสดีค่ะทุกคนนี่คืออีกฝั่งหนึ่งของวัดหลวงปู่ฮกหรือวัดราษฎร์เรืองสุขนะคะ เป็นฝั่งที่จะทำรูปปั้นเหมือนของหลวงปู่ฮกนะคะ ไว้ด้านหลังวัด แล้วก็เป็นฝั่งนี้จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดนะคะ ณตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่แต่ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ เริ่มก่อสร้างได้ประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ซุ้มประตูสวยงาม บริเวณซุ้มประตู บริเวณโบสถ์หรือว่ารูปปั้นรูปเหมือนหลวงปู่ฮก จะเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน จะเน้นสีขาวค่ะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ แสงอาทิตย์ส่องมาดูสวยงามมากนะคะ ช่วงนี้เจ็ดโมงกว่านะคะ เจ็ดโมงเช้าค่ะ เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิป และนี่ก็คือเป็นสระรอบๆรูปรูปเหมือนหลวงปู่นะคะ จะทำเป็นสระรอบๆ แล้วก็มีทางเข้าเป็นมีรูปพญานาคตรงซุ้มทางเข้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ สวยงาม เสร็จแล้วคงสวยงามค่ะ และนี่คือดอกทองอุไรที่อยู่ในบริเวณวัดหลวงปู่ฮกนะคะ สวยงามถ่ายมาให้ทุกคนได้ชื่นชมนะคะ ดอกกำลังบานสวยมากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ